ผู้ชมทุกท่าน
กลัวไม่กลัวตลาดคะช่วงนี้ค่ะ ตลาดขึ้นแรงกลัวไหมฮะค่ะ
ตลาดแล้วครับ <laughs> จริงๆขึ้นแรงก็ดีนะครับ <laughs> ครับ
กลัวตกไหมฮะขึ้นแรงๆกลัวโดนตบไหมกลัวโดนตบไห็ม
ก จริงๆผมว่ามันเป็นธรรมชาติของตลาดละนะครับคือถ้ามันขึ้นแรงเนี่ยนะครับมันก็มีโอกาสที่จะโดน take profit ตลอดทางนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับผมว่า ภาพของ บ้านเราเนี่ยนะครับด้วยองค์ประกอบโดยรวมภายในประเทศที่ถ้าเราไปเทียบกับต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นตัวสหรัฐยุโรปนะครับหรือแม้กระทั่งจีนเนี่ยนะครับดูเหมือนว่าคือภาพการฟื้นตัวของเราตอนนี้มันดูแล้วมันยังเป็นอะไรที่ชัดกว่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็ยังมองนะครับว่าสมมุติว่าถ้ามันมีแรง take profit ระยะสั้นมาเนี่ยนะครับจริงๆต้องบอกว่ามุมมองในการลงทุนในตลาดหุ้นไทยเนี่ยก็ยังเป็นอะไรที่น่าสนใจแล้วก็สามารถซื้อได้นะครับใช้จังหวะย่อในการ buy on dip ได้นะครับอันนี้ก็เป็นภาพใหญ่ๆนะครับ
แต่มันจะย่อไหมฮะเนี่ย
ผมว่าย่อไม่ย่อเนี่ยก็ผมว่าไอ้ที่มันไล่ขึ้นมารอบนี้นะครับก็มันอยู่บนความเชื่อนะครับว่าในมุมของตัวเงินเฟ้อของทางฝั่งสหรัฐเนี่ยนะครับก็น่าจะผ่านพีคไปละ นะครับผ่านพีคไปแล้วนะครับซึ่งผมว่าเดี๋ยววันเนี้ยนะครับคงจะต้องดูตัวเลขเงินเฟ้อนั่นแหละนะครับของสหรัฐเดือนสิงหานะครับที่จะรายงานในค่ำคืนนี้เนี่ยนะครับว่าจะออกมาเนี่ยนะครับเป็นอย่างไรนะครับคือถ้ามันออกมานะคือตอนนี้ต้องบอกว่าตลาดเนี่ยนะครับถ้าเราไปอิง Bloomberg Consensus เนี่ยนะครับก็คาดว่าเงินเฟ้อสหรัฐเนี่ยจะขยายตัว 8.1% นะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับ
เดือนก่อน
ซึ่งก็ต้อง ปีก่อน
ปีก่อน
ถ้าเทียบกับเดือนก่อนน่าจะชะลอถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิด
ค่ะ
0.1% นะครับมันออน
ค่ะค่ะค่ะ
นะครับก็ต้องเอาตัวเลขตัวนี้แหละนะครับเป็นบรรทัดฐานนะครับแล้วก็ถ้าตัวเงินเฟ้อเนี่ยนะครับมันชะลอนะครับมากกว่าที่ตลาดคาดอันนี้ผมว่าภาพของตลาดน่าจะค่อยๆขยับไปต่อได้อีกนะครับแต่ว่าถ้ามันออกมา ต่ำกว่าคาดขออภัยถ้าขยายตัวมากกว่าที่ตลาดคาดอันนี้ก็ต้องระวังว่าแรง take profit นะครับที่จะแรงๆเนี่ยมันอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับจากความผิดหวังตรงส่วนนี้นะครับเพราะฉะนั้นผมว่าวันนี้มันอยู่ในโหมดที่ต้อง มีไอ้ตัวเลขเงินเฟ้อนี่แหละนะครับจะเป็นปัจจัยสำคัญนะครับ
ค่ะ ได้ค่ำคืนนี้เนาะ
ครับ
ตัวเลขจะเป็นไปตามคาดหรือเปล่าอ่ะ ทีนี้ในส่วนของข้อมูลทางด้าน information เป็นลักษณะนี้ในส่วนของ ข้อมูลกราฟเทคนิคเองคุณป๊อปในตอนนี้เป็นเช่นไหนฮะ
ครับ
ตอนนี้
ก็ถ้าในมุมของภาพทางเทคนิคเนี่ยจริงๆก็ต้องบอกว่าเซตเนี่ยนะครับในเดือน กันยาเนี่ยนะครับที่ฝ่ายวิจัยเอเชียพลัสเรามองเนี่ยคือเรามองว่าภาพมันน่าจะเป็นลักษณะคือ sideway up นะครับเราให้แนวต้านแรกเนี่ยนะครับก็คือที่1670 นะครับซึ่งมันก็มาอยู่คอเคลียร์ตรงนี้พอดีเลยนะครับแล้วถามว่าแตะแล้วเนี่ยนะครับจะยังไงต่อนะครับผมว่าคือภาพวันนี้มันคงจะเป็นลักษณะคือ
แตะแล้ว
น่าจะแกว่งบวกลบ นะครับ1670บวกลบ10จุดนะครับผมว่าน่าจะอยู่ในโซนนี้นะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายเนี่ยนะครับก็คงไปรอตัวเลขเงินเฟ้อนะครับว่ามันออกมาเนี่ย จะเป็นอย่างไรนะครับ จะดีกว่าที่ตลาดคาดหรือเปล่านะครับแล้วเดี๋ยวสุดท้ายผมว่าภาพมันน่าจะมี movement ที่เห็นชัดมากขึ้นนะครับเพราะนั้นเนี่ยภาพตอนนี้ผมว่ามันอยู่ในโหมดของ
ค่ะ
wait and see ไปก่อนนะครับ
ค่ะโอเคถ้ากรณีที่แตะและแกว่งบวกลบ10จุดนี้ในเรื่องราวของจังหวะการเลือกหุ้นเราจะเลือกหุ้นตัวไหนแบบไหนอย่างไรคะคุณป๊อปค่ะ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือภาพตลาดตอนนี้ผมว่าหลายๆคนก็มองว่ามันก็ขึ้นมาเยอะ นะครับแล้วก็ใกล้แนวต้านเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับสิ่งหนึ่งที่พยายามทำก็คือว่าพยายามเลือกหุ้นที่เรามองว่ายังขึ้นไม่ได้เยอะ นะครับเมื่อเทียบกับ ในตัวราคาเองก็ดี นะครับในตัวของปัจจัยพื้นฐานเองก็ดีนะครับผมว่าไปเลือกหุ้นแบบนี้นะครับมันน่าจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างเซฟ นะครับในภาวะแบบนี้คือพยายามอย่าไปไล่ราคาหุ้นที่มันขึ้นไปแรงๆนะครับ
ไปแนะนำหุ้นได้เลยนะเชิญค่ะ
ครับ ครับก็หุ้นที่เราแนะนำเนี่ยนะครับจริงๆเราอยู่กับธีมในมุมของ consumption นะครับเพราะว่าเรามองว่าครึ่งปีหลังเนี่ยนะครับตัวภาพของ consumption เนี่ยมันน่าจะค่อยๆดีขึ้นนะครับค่อยๆดีขึ้นตามการเปิดประเทศที่มันจะ smooth มากขึ้นแล้วเดี๋ยวต่างชาติคงจะเป็นภาพที่เข้ามานะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนเนี้ย consumption เราน่าจะเป็นจุดหนึ่งเลยแหละนะครับที่เด่นแล้วก็หุ้นในกลุ่มที่อิงกับพวก consumption เนี่ยนะครับหลายๆตัวมันยัง มีทางเลือกให้เราลงทุนได้นะครับอย่างตัวแรกเนี่ยที่เราชอบเนี่ยนะครับก็เป็นในส่วนของตัว Home Pro นะครับคือ Home Pro เนี่ยนะครับ
อืม มาแล้ว
ที่เรามองว่าน่าสนใจก็คือว่าเรามองว่าเทรนด์ earning เนี่ยนะครับมัน bottom ไปตั้งแต่ไตรมาส2แล้วนะครับไตรมาส3ไตรมาส4เรามองว่าน่าจะเป็นภาพที่ค่อยๆขยับได้ดีต่อเนื่องนะครับ เพราะอย่างไตรมาส3เนี่ยนะครับแรงกระตุ้นอันนึงใน sentiment ระยะสั้นเรามองว่าน่าจะได้ประโยชน์นะครับในภาวะที่ น้ำท่วมนะครับในบางพื้นที่นะครับขณะที่ไตรมาส4มันเป็น high season อยู่แล้วนะครับของหุ้นในกลุ่มค้าปลีกนะครับเพราะนั้นเนี่ยเทรนด์ของ earning เรามองว่าน่าจะค่อยๆขยับขึ้นมาไตรมาส3ไตรมาส4ขณะที่ถ้าเราไปมองในมุมของตัว price performance เนี่ย นะครับ price performance เนี่ยต้องบอกว่าภาพของตัวราคาหุ้นของ Home Pro เนี่ยนะครับปัจจุบันที่อยู่14บาท ต้นๆเนี่ยนะครับถ้าเราไปมองเทียบกับระดับ pre covid อะนะครับ pre covid เนี่ยนะครับเขาอยู่ประมาณสัก17บาท คือพื้นที่มันยังมีให้ขึ้นเยอะนะครับแล้วก็ถ้าเราไปมอง earning เนี่ยนะครับเรามองว่าภาพของ
อืมอืม
earning ของ Home Pro ปีเนี้ยนะครับมันจะกลับมา คือกลับมา ก่อนระดับ pre covid แล้วอ่ะเพราะนั้นเนี่ยภาพอย่างเงี้ยมันก็แสดงว่าราคาหุ้นเนี่ยมันยังไม่น่าจะสะท้อน ในมุมของตัวปัจจัยพื้นฐานมากนักนะครับเพราะนั้นเนี่ยหุ้นแบบเนี้ยเรามองว่าเป็นอะไรที่ น่าลงทุนนะครับแม้ว่าตลาดขึ้นไปแล้วนะครับแต่ว่าหุ้นเนี่ยมันก็ยังเป็นภาพคือยังไม่ได้ขึ้นอะไรไปไกลมากนัก นะครับเพราะนั้นเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นหนึ่งใน choice ตัวแรกที่เราเลือกขึ้นมานะครับแล้วก็ Home Pro เนี่ยเราทำ fair value ไว้อยู่ที่ 17.2 นะครับอันนี้ก็เป็นตัวแรกนะครับ
อืม
แล้วก็ตัวที่2เนี่ยเราก็ยังอิงเกี่ยวกับเรื่องของภาพ consumption เหมือนกัน นะครับอันนี้เราจะไปในส่วนของตัว CBG นะครับคือ CBG เนี่ยนะครับภาพของราคาหุ้นเนี่ยต้องบอกว่า
ถอย
มันก็เป็นภาพที่ค่อนข้างแฟลตนะครับอยู่ที่ฐานล่างนะครับก็ มุมนึงเนี่ยนะครับก็คือครึ่งปีแรกเนี่ยตัวผลประกอบการอาจจะยังไม่ได้ฟื้นตัวเด่นอะไรนะครับแล้วก็ถัดมาเนี่ยก็คือไตรมาส3เนี่ยเราก็มองว่าภาพผลประกอบการก็อาจจะยังแฟลต
ค่ะ
นะครับเมื่อเทียบกับไตรมาส2นะครับแต่เรามองว่าไตรมาส4เนี่ย นะครับ ภาพมันจะดีขึ้นนะครับดีขึ้นจากอะไรหนึ่งก็คือว่าในแง่ของตัว consumption ในประเทศเนี่ยนะครับ สิ่งหนึ่งที่น่าจะได้แรงหนุนก็คือเรื่องของค่าแรงขั้นต่ำนะครับที่เดี๋ยววันนี้ประชุมครม.ก็ต้องมารอกันนะครับว่าจะมีการ พิจารณาแล้วก็เห็นชอบหรือเปล่านะครับซึ่งถ้าขึ้นมาเนี่ยนะครับเรามองว่าก็น่าจะได้ประโยชน์โดยตรงนะครับกับในแง่ของตัวหุ้นในกลุ่มพวกเครื่องดื่มนะครับซึ่ง CBG เนี่ยก็น่าจะเป็นหนึ่งในนั้น นะครับแล้วก็ประเด็นที่2เนี่ยนะครับก็คือในส่วนของตัว ต้นทุน นะครับต้นทุนอลูมิเนียมเนี่ยนะครับที่ต้องบอกว่าในช่วงต้นปีเนี่ยมันขึ้นไปค่อนข้างสูงมากนะครับแล้วมันก็ไปกดดันในส่วนตัวประสิทธิภาพการทำกำไรนะครับแล้วก็ ตอนเนี้ยนะครับในส่วนของตัวราคาอลูมิเนียมมันก็ลงมาแล้ว นะครับคือตั้งแต่ต้นปีเนี่ยมันขึ้นไปเกือบๆสักประมาณ 3,000 ไปปลาย นะครับต่อตันนะฮะ
อืม
นะครับ 3,000 เหรียญนะฮะต่อตันซึ่งปัจจุบันมันก็ลงมาแถวๆระดับประมาณสักตัวเลขประมาณสัก 2,000 นะครับซึ่งตัวคือมันก็สะท้อนว่าคอสเนี่ย นะครับมันก็เริ่มที่จะชะลอ นะครับแต่รายได้เนี่ยมันกำลังที่จะ กลับขึ้นไปนะครับดังนั้นเนี่ยผมว่า2ส่วนเนี่ยนะครับมันน่าจะเป็นแรงขับดันนะครับที่ทำให้ตัวกำไรเนี่ยนะครับในช่วง ตั้งแต่ไตรมาส 4 ขึ้นไปเนี่ยนะครับน่าจะฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ ตัวกำไรทั้งปีเนี่ยนะครับปีนี้ต้องบอกว่า ตัวกำไรจะแฟลตนะครับเมื่อเทียบกับปีก่อนนะครับซึ่งมันก็ไม่แปลกนะเพราะว่าราคาหุ้นมันก็แฟลต
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าเรามองไปปีหน้าเนี่ยนะครับที่ภาพตัวเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะครับมันน่าจะค่อยๆกระเตื้องได้ต่อเนื่องเนี่ยนะครับมันน่าจะทำให้ในมุมของตัว earning ของเขาเนี่ยนะครับก็น่าจะเป็นภาพที่ฟื้นกลับขึ้นมานะครับแล้วก็ราคาก็น่าจะค่อยๆตามไปนะครับซึ่งหุ้นแบบนี้แหละนะครับเป็นอีก choice นะครับที่เรามองว่าน่าสนใจนะครับก็ fair value เนี่ยเราทำไว้ที่121บาทนะครับ
โอ้ ตกหนักนะ CBG พี่จำได้ <laughs> อันนี้เป็นการลงทุนใช่ไหมคุณบอก
ใช่ ใช่ ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
<laughs>
โอเค
ครับ
อ่าได้ได้ค่ะไม่เป็นไร CBG นี้ทุกคนก็ชอบเหมือนกันนะแต่ว่ามันโหดนะคุณป๊อปนะ
อืม
โอ้ยตบหลุดร้อยเลยอ่ะ
ครับ
ลองดูอ่ะแล้วมีตัวไหนอีกแต่เป็นเชิงลงทุนหมดโฮมโปร CBG กำลังซื้อในประเทศอ่ะมีตัวไหนอีกไหมฮะ
ครับถ้าตัวอื่นๆ
แล้วทำไม อืม
ครับถ้าตัวอื่นๆเนี่ยนะครับจริงๆวันนี้นะครับเรามีออก paper นะครับเกี่ยวกับในส่วนของตัวหุ้นที่เรามองว่า deep value deep value ของเราเนี่ยในนิยามก็คือว่า ภาพของตัว earning ปีหน้าเนี่ยกำไรจะ ฟื้นนะครับฟื้นได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยนะครับถ้าเรามองในแง่ของตัว price performance เนี่ยนะครับคือราคาหลายๆตัวเนี่ยนะครับยังต่ำกว่าระดับ pre covid นะครับซึ่งวันนี้เรามีทำออกมาก็จะมีหุ้นอย่างอะไรนะครับอย่างในส่วนของตัวราชบุรี
อืม
นะครับโรงไฟฟ้าราชบุรีนะครับอย่างในส่วนของตัวติดล้อ
ค่ะ
นะครับ Eon นะครับ
อ่า
Advance นะครับ Major นะครับ Stake นะครับเป็นต้นนะครับแล้วก็จริงๆ
อืม
Home Pro ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในนั้นนะครับแต่ผมก็หยิบตรงนี้มาเป็น top pick นะครับเพราะว่ามองว่ามันเข้าธีมในช่วงนี้ที่ consumption มันน่าจะเป็นอะไรที่ฟื้นได้ค่อนข้างดีนะครับ
แล้ว Deep Value ทั้งหมดเยอะมากเมื่อสักครู่คุณป๊อปแนะนำไปสองตัว Home Pro แล้วก็คาราบาว ใช่ไหมฮะแล้วตัว Deep Value นี่เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือว่าเลือกหมดเลยฮะ
ถ้าเลือกเนี่ย เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งหรือหมดเลยครับผมุ
คุณป๊อป ค ณป๊อปเลือกตัวไหนฮะ
โฮมโปร
ให้คุณป๊อปเลือกโฮมโปรนะค่ะค่ะค่ะ
ใช่ครับ โฮมโปรเนี่ยเป็นหนึ่งครับ
แต่จริงๆแล้วพี่เห็นตัวดูโฮมก็ขึ้นนะในเมื่อวันก่อนแล้ว global มันอยู่ในโซนเดียวกันไหมฮะสำหรับหุ้นกลุ่มหรือแตกต่างกับโฮมโปรยังไงฮะ
จริงจริงๆเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ามันก็อยู่ในหมวดเดียวกันเพียงแต่ว่าในมุมที่ฝ่ายวิจัยเราศึกษาในเชิงลึกอะที่มีข้อมูลในเชิงลึกอะเราทำเฉพาะในส่วนของตัว Home Pro นะครับเราก็เลยหยิบขึ้นมาแนะนำนะครับครับ
ค่ะค่ะ โอเคอ่ะได้ค่ะคุณป๊อป
ครับ
ก็คาราบาวพี่อาจจะต้องถามคุณป๊อปต่อพอดี มันมีภาพที่มองเห็นคาราบาวก็คือ กำลังซื้อแล้วโอสถสภาล่ะเออ มันเหมือนแล้วต่างกันยังไงสองตัวนี้
ครับก็ในมุมของตัวโอสถสภาเนี่ยนะครับมันก็ ภาพจริงๆต้องบอกว่ามันก็เป็นคู่แข่งกัน
ค่ะค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าเราชอบในมุมของตัวคาราบาวเพราะว่าเราเห็นเทรนด์เนี่ยนะครับในส่วนของตัวรายได้ที่มันค่อนข้างดีเพราะว่าถ้าของโอสถสภาเนี่ยนะครับมันก็จะมีประเด็นเรื่องของ market share นะครับที่เขาเสียไปจากในแง่ที่เขามีการเพิ่มราคาเครื่องดื่มในช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ อ๋อ
นะครับแต่ว่าตัวคาราบาวเขาก็ไม่ได้ขึ้นตามนะครับแล้วเราก็เห็นภาพพัฒนาการก็คือว่า market share มันก็มีการขยับขึ้นมานะครับดังนั้นเนี่ยตรงส่วนเนี้ยก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราก็เลยเลือกในส่วนของตัวชอบ
ค่ะ
CBG มากกว่านะครับ
ค่ะ ได้ค่ะคุณป๊อปอ่ะก็ประมาณนี้นะคัดมาให้กับนักทุนนะตามที่ข้อมูลฝ่ายวิจัยของเอเชียพลัสเก็บรวบรวมข้อมูลในเชิงลึกลึกขนาดไหนเราต้องตามทางฝั่งเอเชียพลัสกันแล้วกัน
ครับ ครับ ครับ
เพิ่มเติมเวลาของพี่สั้นๆประมาณนี้ขอบคุณมากเลยนะคุณป๊อปขอบคุณค่ะ
ครับ ได้ครับพี่ม่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะ ก็เป็นข้อมูลของคุณป๊อปนะคะคุณป๊อปนั่นเองนะคะจากด้านฝั่งเอเชียพลัสนะคะนักทุนท่านที่ติดตามข้อมูลตรงนี้ก็ตามกันไปที่ฝั่งเอเชียพลัสเชิงลึกๆแบบไหนก็ไปเจาะแกต่อนะคุณ